เฮ้ยนี่หนูทำอะไรอ่ะ พี่เหมยดูรถเราสิเป็นรอยหมดแล้วว่ะ ไอเด็กเวรนี่
เบลดูนั่นสิ
นี่ใครมาทำรถผมเนี่ย
นี่พ่อหนุ่ม รถโดนกรีดเหมือนกันเหรอ
ใช่สิพี่ นี่ของพี่ก็โดนเหรอครับ
ใช่
พวกคุณใจเย็นก่อนนะคะเมื่อกี้เราเห็นเด็กคนหนึ่งเป็นคนทำค่ะเขาขี่สเก็ตไปทางนู้นแล้ว ในมือเขาถือของเล่นอยู่ด้วยน่าจะเป็นเด็กแถวนี้นะคะ นั่นไงคะตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดเราไปถามนิติบุคคลกันค่ะ
ป่ะเราไปกันให้หมดนี้เลยค่ะ
ใช่ละค่ะ เด็กคนนี้ละค่ะ
อ๋อ เด็กคนนี้เหรอคะ เป็นลูกของเจ๊อ้อยอยู่ในโครงการแล้วนี่เองค่ะ อยู่ซอยห้า สร้างปัญหาทุกวันเลยนะคะเด็กคนนี้
ซอยห้าแล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ในซอยห้า ห้าหลังสุดท้ายเป็นของเจ๊อ้อยหมดเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันโทรตามให้นะคะ
งั้นรีบโทรเลยนะครับ
ได้ค่ะ
นี่คุณ คุณปล่อยให้ลูกคุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
หยุดโวยวายกันได้ละ อ๋อ อยากได้เงินกันมากใช่ไหม อ่ะรับไปสิ อ่ะ รับไปสิ อ่ะ พอไหม พอใจหรือยัง บ้านใกล้เรือนเคียงกันแท้ๆไม่รู้จะโวยวายกันทำไม พูดจากันดีๆก็ได้ จำไว้นะ ว่าเงินน่ะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง ไปกันเถอะลูก
นี่คิดว่ามีเงินก็จะทำอะไรก็ได้เหรอ คนสมัยนี้นะ
มาแล้วเบล เมื่อกี้ลูกคุณกรีดรถฉันรอบคันเลย รถคันนี้เป็นรถเบนซ์ ซี หกสาม เอส เอ เอ็ม จี แล้วฉันก็เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยสิ คันนี้ก็สิบล้านบาท
สิบล้าน
ดูจากค่าเสียหายรอบคันแล้วประมาณ แปดแสนบาท
แปดแสน แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่ได้พกเงินสดมามากขนาดนั้น
เงินแค่นี้เองขนหน้าแข้งคุณคงไม่ร่วงหรอกมั้งคะ คุณก็แค่ขายบ้านหนึ่งหลังของคุณ เงินก็เหลือๆแล้วค่ะ
ขายบ้านโอ้ฉันจะเป็นลมเออ เออ มันเป็นความผิดของฉันเองที่ฉันสั่งสอนแล้วก็ดูแลลูกฉันไม่ดี ฉันว่ามีอะไรเราน่าจะคุยกันได้นะ เออ เออ รถของคุณยังมีประกันอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
จริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากทำให้คุณต้องลำบากใจหรอกนะคะ เอาอย่างนี้ คุณพาลูกคุณไปขอโทษเจ้าของรถที่เขากรีดรถไว้ ส่วนค่าใช้จ่ายคุณไม่ต้องชดใช้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จริงเหรอคะ
แต่ว่าคุณต้องรับประกันนะคะ ว่าต่อจากนี้ลูกคุณจะไม่ทำอย่างนี้อีก
เออ เออได้ค่ะได้ค่ะชับปุยขอโทษพี่เขาสิ
ขอโทษครับ หลังจากนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะต่อไปฉันจะสั่งสอนลูกของฉันดีๆไม่ให้ทำนิสัยแบบนี้อีก เออขอโทษสิลูก ขอโทษค่ะ
พี่เหมย ค่าซ่อมรถก็เป็นแสน ทำไมพี่ยอมจ่ายคนเดียวอ่ะ
นี่เบลคิดว่าพี่โง่เหรอ รอยที่รถอะโดนแค่สติกเกอร์ที่พี่แรปไว้ พี่อยากเปลี่ยนสีรถพอดี ก็เลยหาเรื่องสั่งสอนพวกที่ชอบอวดรวยซะหน่อย
พี่นี่มันจริงๆเลยนะ